เฮ้ย พวกน้องๆใส่ชุดอะไรกันน่ะ
เอ้ากระสุดครูเด้อ้ายดิบันนอกเนาะ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ก็ว่าที่หนูอยากใส่ เนาะ
พี่ไม่แปลกใจเลย ทำไมน้องไม่เปียก สงกรานต์แท้ๆ เขาคงกลัวละสินะ
ถ้าบ่ติดว่าเป็นอ้ายนี่พวกหนูด่าแหละเด้
แมนพวกหนูน่ะมีมารยาทด่าอายบ่เป็นดอก
ก็ลองคิดว่าพี่เป็นเพื่อนดูสิ
เอาสัตว์บ่อายบักป้ามบักปากหมา
โอ้เรียนรุ่นได้บอก
หยุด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 พี่หยอกซื่อๆ
ตอนนั้นก็แล้วไป
แต่สิไปใส่นั่นอายคอรอ
พี่จะไปดูพวกเด็กน้อยอยู่สี่แยกมันพากันชุมนุมเยอะเหลือเกิน
จะไปหามพวกเขาตีไอ้คอรอ
ไม่ พี่จะไปบอกให้พวกนั้นจงไว้กินแหน่ พลังใบสู้แดด
โอ้ยจะจิไปขุดมาได้จังใด
โอ้ยก็มันหาจากไอจีล่ะ สูงขาวเขาดีหยอดฟิลเตอร์ไอจี
กูเลยอยากเมื่อ
โอ้ไปไอจี เอ้า
มันคือนอนจังสิอีจิ๊บโอ้ยอีติ๊ก
มันมูมึงตายหรือบ่ ไปซอยมัน โอ้ยโอ้ย จิ๊บ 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 เอ้า
มึงสิหากูบ่
มันบ่ทันตายติ
มึงไปนอนอย่างไรคือหน้าแม่
เออขึ้นมา
มันเป็นแต่ยาสีติล่ะ บุญหมด
เจี๊ยบมานั่งสอนนั่งอยู่นี่ นี่คือมานั่งนี่นี่ นี่ค่ะ นั่งนั่งเพื่อนนั่งนั่งนั่ง นั่ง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 
เอาจีบ มึงเป็นหยังเพื่อนไผเฮ็ดหยังมึง
กูบ่ได้เป็นหยัง แต่กูสิเป็น ก็ญ้อนพวกมึงเฮ็ดกูบ่หั้นล่ะ
จิ๊บ จิ๊บ
บ่แม่นก่อนหน้านี้นี่มึงเป็นหยัง
เอ้า ก็มึงสิฆ่ากูนี่เด็กยิงคุลุงคุลุงลงไปนั่นเห็นนี่บ่
บอแมนหมายถึงก่อนหน้านั้นมึงหานี่ซุปกูแลนมากูสวนทางกันกับไอ้คอโลนั่นมึงเป็นหยังกันอยู่บ่
ไปเอิ้นยังอายเอิ้นบักคอรอนั่นกูสั่งกูอยากสิเลิกกูเอาลอยไปทุกที่ยังบ่เข้าใจกูอยู่
ใส่ๆว่าให้กูฟังแหน่
โอ้ย จะแม่นสูสลาดเนาะคอยแน่ไปทางพูน
มีอะไรน้องจิ๊บคิดถึงพี่เหรอ
ไอ้คอรอที่จริงน้องก็คิดฮอดอ้ายนั่นแหละแต่อ้ายบ่มีเวลาให้น้องเลย
ก็นี่ไง พี่ก็มาให้น้องพ่อหน้าแล้วไง
น้องนัดอ้ายตั้งแต่วันจันทร์ตอน7 โมงเช้าแต่อ้ายมามื้อนี้วันพุธ ตอน6 โมงแลง
ผิดนัดแค่นิดเดียวเองน่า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 ถ้ารักกันจริงเวลาก็ไม่สำคัญ ถ้ารักกันจริงเวลาก็ไม่สำคัญ
นิดเดียวหามันหยังพี่นัดขามมือเลยได้นั่น
กูก็อยากสิว่าจั่งซั้นล่ะเพื่อน
หน้าที่นี่มึงต้องบอกเลิกแล้วปะ
ใจเย็นกูสิเอาต่อมึงอย่าเว้าขัด สิบอกเลิกมันจั่งใดดีวะ คันซั้นบอกจั่งซี้แล้วกันถ้ามันฉลาดมันคงสิเข้าใจเอง อ้ายเราต่างกันเกินไปแหม
เอ้าทำไมน้องเป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอ
ก็คือแบบ เราไปนำกันบ่ได้
แล้วทำไมเมื่อก่อนน้องงอยรถไปกับพี่ตัวติดเหมือนตุ๊กแกข้างห้องน้ำพี่เลยอ่ะ
แต่ว่ายังมีคนอื่นที่ดีกว่าน้องอีกเดะอ้าย
อ้าวมาบอกทำไมตอนนี้สาวๆเขามีแฟนกันหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไรหรอกพี่รักน้องคนเดียว
แต่ว่าอ้ายยังบ่ใช่สำหรับน้องแหม
แต่ก่อนมึงบอกกูคือที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ กูจำได้
กูเมาน้ำโคกบ่วะ กูคือเว้าออกไปแนวนั้น อีหลีบ่อ้าย น้องเว้าอีหลีติ
เออ กูจำได้ มึงไปประกาศใส่บักกะโหลบ้านผู้ใหญ่จวน บอกว่ากูคือที่หนึ่ง บอกว่ากูคือที่หนึ่ง
อุ๊ย กาลเวลาคงเฮ็ดให้อ้ายเปลี่ยนไป อ้ายบ่แม่นคนนั้น บ่แม่นคนที่น้องรู้จัก
อ้าว แล้วกูเป็นใครนี่
เอาจิบมึงบอกขนาดนั้นอายแล้วยังพอใจอยู่ติ
แล้วมึงว่าจั่งใดต่อกูอยากฟัง
ฟังกูสิเว้าต่อ
แล้วสรุปกูเป็นใครนี่
อ้ายขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่อ้ายมีให้น้อง
ไม่ต้องขอบคุณ มึงเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาคืนกูก็พอ
แต่ว่าอ้ายน้องอยากมีอ้ายเป็นพี่ชายมากกว่า
แต่พี่ก็ไม่อยากมีญาติเพิ่ม ทั้งงานแต่งงานบวชพี่ก็ขี้เกียจใส่ซองแล้ว
มาสายไปเลยอ้ายเฮาว่าเฮา
ทีหลังน้องก็หัดพกนาฬิกามาด้วยสิ จะได้ไม่สาย
น้องว่าเฮาจบกันส่ำนี้ซะ
ไม่เป็นไร พี่มีภาคต่อ 1 2 3สำหรับน้องจิ๊บ
อ้ายคอโลอะอ้ายดีเกินไป
อ้าว แล้วทำไมตอนนั้นน้องไม่ไปจีบโจร มาจีบพี่เขาล่อทำไม พี่จะแบดให้ดู
โอ้ยพอแล้วอ้ายน้องเว้าเล่น แต่อ้ายก็น่าสิฮู้ว่าตอนนี้น้องต้องการหยัง
รู้อะไร ต้องการอะไร พี่ไม่ใช่เอ็กเมนนะ ที่จะมีพลังจิตอ่านใจคนออก
โอ้ยอ้ายขอรออ้ายบ่เข้าใจน้องติ
โอ้ นี่ว่าพี่เป็นคนโง่เหรอ
โอ้ยบ่แม่นอ้ายน้องว่าเฮาสองคนเป็นเพื่อนกันดีกว่าเนาะ
เพื่อนพี่นิสัยดีกว่าน้องอีก
โอ้ย ตัดใจซะเถอะอ้าย
ตัดใจทำไม หัวใจพี่ไม่ใช่กระดาษ
ตอนนี้เฮาสองคนคือเส้นขนานบ่มีทางพ้อกันได้ดอก
เส้นขนานอะไร พี่ตกคณิต พี่ไม่เข้าใจ
อ้ายนึกถึงความเป็นจริงในติล่ะอ้าย
อ้าว พี่ฝันอยู่เหรอ
เออ เอ้าคือตบเจ้าของ
อ้าว ไม่ได้ฝันอยู่นี่หว่า
ฟังเด้ออ้ายขอร้องน้องอยากอยู่คนเดียว น้องอยากอยู่คนเดียว
เออ อยู่ก็อยู่ไปสิ เดี๋ยวจะให้พี่ไปไล่พ่อไล่แม่น้องออกจากบ้าน น้องจะได้อยู่คนเดียว
แต่น้องอึดอัดที่น้ำอ้าย
อึดอัดก็อยากกินเยอะสิ เสื้อผ้าก็หัดใส่ตัวใหญ่ๆหน่อย
อุ้ยแต่ว่าไอ้คอรอมึงนี่ปึกเนาะ
มันก็บ่บอกเราไปตรงๆเลยเนาะ
อันสันบ่ ไอ้คอรอเขาเลิกกันซะเฮาเลิกกัน เฮาเลิกกัน
ท่านแน่ น้องล้อเล่นใช่ไหม พี่หล่อขนาดนี้ สาวๆที่ไหนจะกล้าบอกเลิกพี่ น้องล้อเล่นใช่ไหม
น้องบ่ได้เว้าเล่นน้องเว้าอีหลีเฮาเลิกกันซะไอ้คอรอ
พี่ไม่เลิก ถ้าพี่เลิกสาวๆที่ไหนจะมารักพี่อีก มึงจำได้ไหมตอนที่มึงสาบานใต้ต้นบักอีหึม
ฮ่า กูละสงสารมึงอีหลีเพื่อน บ่เป็นหยัง เดี๋ยวพวกกูสองคนสิซอยมึงเอง
จังใดกูต้องเลิก
มึงจำได้ไหมตอนที่มึงสาบานใต้ต้นบักอีหุ่ม